ครับสวัสดีครับพี่น้อง มื้อนี้แซ่บนัวทั่วทีปไปสอน สิยำวุ้นเส้นใส่กับ หมูสับกับไอ้ เนี่ยครับ หมูยอครับพี่น้อง เครื่องยำครับ มะนาวสดๆพี่น้อง แต่ฟังพุ่นเพิ่นเฮ็ดข้าวต้มอันนี้สิกินกับข้าวต้มครับมื้อนี้ กินกับข้าวต้มแซ่บนัวทั่วทีปไปสอนสิยำ แต่ยังบ่ทันยำดอก รอทีมงานเพิ่นก่อน แซ่บๆน้องกันครับสดๆเลยมื้อนี้ เดี๋ยวพาไปเบิ่งไอ้ข้าวต้มพี่น้องข้าวต้มเสร็จแล้ว
นี่ฝีมือท่านนี้ค่ะ
อันคุณนายเพิ่นเฮ็ดครับพูดอ่ะ
จากมาช่วงแน่
อยู่พู้นครับพี่น้องเดี๋ยวพาไปเบิ่ง
อ๋อค่ะเห็นไหม
พูดพี่น้องข้าวต้มโอ้ยแต่แซ่บแท้มึงดู
น้ำซุป
ฝีมือ
น้ำซุป
หัวหน้าผมครับนี่ยังแซ่บเลย
น้ำซุป เดี๋ยวนะมาค้นไว้ก่อน
โอ้ ต้มให้ผัวกินเด้อยามผัวอยาก
เอาเก็บ
ผักครับเครื่องเคียงพี่น้อง
เครื่องเคียงนี่กับยำจ้ะ
กินกับยำนะครับ เดี๋ยวรอเพื่อนๆมาก่อนเดี๋ยวเขาสิยำใหม่พี่น้อง
โอ้กำลังค้นค่ะยำ
วันนั้นไปเชียงใหม่ได้เจอกันไหมน้อง
คน
แล้วทำไมใจมันรักเข้ามาได้ปะ
แซ่บนัวทั่วทีปมื้อนี้ยำค่ะ
ยำมาพี่น้อง
อืม
สวัสดีครับผม
อืม
ถามว่าไส้ของเธอกิโลเดียว
เอาหมูใส่นี่นะพี่
อืม
ครับ
หมูตายแล้ว ย่ำอะไรหลายแล้ว
50 โลอ่ะ
ยำก็หลายคือหยังนี่อย่าเฮ็ดหลายอ่ะ
ป้าถ้ากินผัดไทยเธอได้ไหมอ่ะ
อืม
พี่น้องมีลาบหมูต่ออีกครับ
ฟังว่าแตงกวาไว้หน่อยนะจะให้เสีย
มีลาบหมูต่อพี่น้อง เมจิฟิที่ลาบหมูครับมื้อนี้ ลวกเรียบร้อยแล้ว
โค้งกันแล้วกัน
ไม่แล้วพี่น้อง แรงนี่
เลิกงานมาแล้วอาบน้ำสระผมเนี่ยเนาะ
ย่ำครับ
โอ้หั่นไหนหัวหอมเด้อ
เฮ็ดไปกินไปค่ะ
คนสวยแม่ครัวมื้อนี้หิวข้าว
พี่เปิดโต๊ะ
แม่ครัวมาปางครับ
เอาก็คือมันมาหลายอยู่ด้วยแล้ว
เป็นไข่แล้วเนี่ย
เดี๋ยว
คนยำบักฮุง
เออ
ไม่ใช่จังหวัดนั่นไหนเป็นไข่
กินเหล้าเลยนะถ้าไม่เหล้า
โอ้กินแล้วเมื่อคืนนี้
เธอกินตอนไหนวะ
เอ้าก็ส่งมาสองแก้วนั่นน่ะ
อะไร
ก็ส่งตอนที่นั่งกินข้าวไง
กระทะไม่ใช้แล้วตะการ
แล้วตอนนั้นคือวันนั้น
ไม่ใช้แล้ว
เป็นมือ
แล้วก็เมื่อวานไม่ใช่เหรอ
แล้วของเมื่อวาน
มีเจฟีแล้ว
เมื่อวานก็กิน
ลาบหมูพี่น้อง
แล้วของวันนี้อ่ะ
วันนี้งดเพราะว่าพรุ่งนี้ย้าย
ลาบหมูแซ่บๆจ้า
ย้ายแล้วเธอขับรถเหรอ
ไม่เพราะว่าคืนนี้จะมีกิจกรรมเข้าจังหวะ
เอาอยู่ใส่
โอ้ยมันต้องมีแบบเสริมทักษะในการ กินให้มันเข้า
อยู่ใส่
จะโยกกินไป
ของเขา
อยู่ใส่แล้ว
เดี๋ยวเสียพิษหู้มัน
โอ้สว่าเถอะ จำแม่นเด้อไอ
มันต้องมีแบบว่าเขาเสริมจังหวะมันต้องมีแบบต้องกินกึ่มๆเว้ยเข้าใจป่ะ
มันอาจจะยินเลย เอามันนี่ขายดีให้รางวัลผัว
เออมื้อนี้รางวัลขายดีได้แต่รางวัลผัวบ่มื้อนี้ตัดเชือกเด้ 500,000
อะไรยิ้มอะไรกันเนี่ยมีอะไรกันเนี่ย
เฮงเมาเฮงตาตีมังกังเด้อ
ตัดบ่ตัดไปแล้วบ่
สุดยอดเลยว่ะ
ยิ้มอะไรกัน
เราบอกเราโพดอยู่แล้ววันเดียวเจ็บ
ครับ
เดี๋ยวจะกลัวคือยายหลัดอยู่
ก็ปรับเป็นแปดแบบ
เออ ปวด
เหลือ
แปด
แล้วมันไปถึงอีหลีเด้อโอ้อีหลี
สี่หกสี่หกใบ ร้านกติมาอยากมาอยู่น้ำก็จะต้องขายหลาย
ยอดไว้ยอดไว้
มันปิดเทอมแล้วบ่
อันนี้พักขายพอก็พอมาเลย
ยอดไว้เพื่อได้ยอดไว้ก่อน
อย่างน้อยปิดเทอมบ่
ปิดเทอมเมษาเนี่ย
ล้อเล่นขำๆเว้ยเธอจะอะไร
บ่ตอนนี้น้อยมันอยากมา
บรรยากาศดีดีพี่น้อง
อันนี้พ่อแม่มันให้แยกห้องแล้วมันอยากมาอยู่นอนได้
ยังบ่ทันมืดปานใดครับเนี่ย
แต่ก่อนแม่มันบ่ได้แยกห้องนอนเด้
หยอดไว้หยอดไว้
เอามะนาว
ไม่เอาเลยคือไม่จริงใจ
มะนาวกอเทพอยู่
มันยาลูกนึงก็ใส่ไปก่อนไง
เดี๋ยวมะนาวเนาะ
ใส่แล้วก็ชิมไปก่อน
เออว่าติดเปรี้ยว
บรรยากาศแซ่บๆนำกันพี่น้อง
โอหันถูกบนนี่ยายโอหันตามภาษาเลย
ตัวว่าเป็นอย่างหั่นบางๆเลย
เย็นๆจักหน่อยครับ
ทำไมเปิดไม่ได้วะ
ข้าวต้มเหนียวหนุ่มดี
โอ้ อ้อมเอ้ยให้มันหลุดหน่อย
กาญจนบุรี
เอาไหนว่าหมอนัดเราไม่กินเหล้าไงไม่ได้ไปหาหมอใช่ไหม
ไปคุย คุยกับคนบ่หูจักเด็ก
ยังว่าความสุข
เพิ่งฮู้จักกันเมื่อชั่วโมงเดียวนี้
คือการหูจักเป็นปีไปดิ
โอ๊ย
มา
เออ
ลามาจิ้มกับต้มฝีมือใหญ่นะแซ่บแซ่บ
ยังไม่ได้เอ่ยชื่อหรอ
จ้า
มามา
อ่ะฟัง
เหนียวนุ่มได้ดีน่ะ
กินลาบตำม่วง
นี่ก็กินเหล้าซุมื้อแท้
ใคร
เขาจะเป็นลำยอง
มึงก็มา
บรรยากาศเลยพี่น้อง
ดูสปอยหนังอยู่
แก้วมึงอะ
มันคนสวยของผมนะ
ไม่กิน
เบิดไปแล้วรอบนึง
ไอเอาถั่วกินกับไอ้ลาบประเดน
ผู้ชายอีกแล้ว
นี่ไงลาบกินไอ้ผักกินกับอะไรยาย
ผักก็ไปกินกับ
ป้า
ตักไปเลย
ป่า
เนี่ยสอนแล้วก็กินอยู่แล้วเนี่ย
สวัสดีมึงอะอีเฟิร์ส
สวัสดีค่ะ
เราเห็นโอ้เป็นเรากินอะไร
สวัสดีค่ะได้ยินไหมอยู่เชียงใหม่
อันมะนาวมาแล้วก็เพิ่มใส่ยำด้วย
ผู้ชายเหรอ
ผู้ชายอ้าวผู้ชายอยู่เชียงใหม่
นึกว่าตุ๊ด
มันนึกว่าเขานึกว่าตัวเองเป็นตุ๊ดเว้ย
เห็นครบแต่ตุ๊ด
ว่าไล่แล้วเนี่ย
เห็นคบกับตุ๊ด
ฮะ
แซ่บๆกันเด้อพี่น้อง
อันพวกสอนเห็ดแต่ว่าทอดพี่เฮียตัวพี่
เฮ้ย
อุ้ยปลาหมึกอัน
ค่ะเล็กหลายไหมเล็กจนว่าค่ะซื้อมา
ปลาดุกหมู่บ้านเนี่ย
ลูก
สองอันค่ะหักสองอัน
พี่เสียปะวะ
เนี่ยนะเนี่ย
แซ่บนัวทั่วที่ไปสอนมื้อนี้
ไม่เป็นตุ๊ดแม่คุยฉันเลย
ยามมื้อแลงสิมีปาร์ตี้กันประจำพี่น้องเฮ็ดกับข้าวกินคันบ่มีหยังกินก็ มันก็ต้องกินกับข้าวธรรมดาแหมครับ
ย่างหมูอร่อยไหมกินยัง
ก็ต้องฟังวันนี้อยากกินส้มตำดีบ่ตำบ่
มาตำกันเลยเพื่อนอ๋ออ๋อนั่นเดี๋ยวได้ฟ้าแล้วก็ตำด้วย
ตำพอนึงกับพ่อเนาะ
เออครบเดียวก็พอ
เพราะมันมีของกินหลายอยู่
กินเกาเหลาแอปเปิ้ล
มาเด้อพี่น้อง เบิ่งบรรยากาศทีมงานครับ
มันจะเข้าไหมเนี่ย
เอาเหย้าถิ่มแล้วโอ้ใส่ถุงมัดเลย
เฟิร์สเนี่ยยำแอปเปิ้ล
ใส่ถุงใส่ตู้เย็นมันกันนี่
เพราะว่าของกินมันหลายแล้ว
หั่นแบบพริกวะ
อ๋อลืมหั่นมาพริกให้
แอปเปิ้ลกินกับเหล้าได้เหรอ
เดี๋ยวก่อน
อร่อย
พริกให้แก
เหรอ
มันพริกดิบใส่ไว้กัน
ซื้อกุ้งแห้งมาใส่อะไร
พริกลิ้นบ่เคยเปรียบแต่ว่า
ยำ
เอากุ้งแห้งมาใส่อย่าง
พริกแดง ที่ว่าเฮา
ก็ดูหนังจนมัน
ป้ามึงก็เลวจริง
นะครับซิม
ยอด
ลาบหมูอีจิฟฟี่
มาเชียงใหม่เลี้ยงเราด้วย
แล้วยุ่งมาตัวแม่ก็
เหมือนเร็วจัง
ซิมหน่อยนะครับซิมคำใหญ่
ไม่เอากินไม่เป็น
พี่ก็ฟันไม่เป็นหรอก พี่รัฐจะฟันเสือ
ไม่เอาไม่เอาไม่เอา
แต่ไป เหลือบักน้ำนิด
สุดยอดครับ
นี่กัน
น้ำเปรี้ยวแล้วมันบ่
นี่ฟังใช่หาจังวะ
น้ำก็เปรี้ยวแล้วโอ้ยจะเสือละสองคำเลยเอาข้าวเหนียวจุ่มกับน้ำ
โอ้แซ่บ
มือเดี๋ยวตีใหญ่ไปทั้งหมด
แซ่บพี่น้อง
เอสไอ้บรรยากาศเรามา
เดี๋ยวครับ
ลาบหมูครับเนี่ย
ตักไปกัน เพราะอะไรเพราะมันเปรี้ยวแล้ว
โอ้ยตัวเอาถ้วยสีชมพูแกไปไหน
ไม่เอาเอาแล้วค่ะไม่เอา
นี่ไงถ้วยสีชมพูแกไป
นี่รู้จาน
ตักไว้แล้วนะตักไว้แล้ว
เอาพักเอาพัก